Palliative care การดูแลแบบประคับประคอง คือการดูแลผู้ป่วยที่มีอาการป่วยหนัก หรือโรคระยะสุดท้าย โดยมุ่งเน้นที่การบรรเทาอาการเจ็บปวด และอาการไม่สบายอื่น ๆ เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและครอบครัว โดยผู้ป่วยจะได้รับบริการการรักษาทุกอย่างตามมาตรฐานวิชาชีพ การดูแลแบบประคับประคอง เช่น ให้ยาฆ่าเชื้อ ให้น้ำเกลือ ตามแผนการรักษาของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านประคับประคอง ได้รับการบรรเทาอาการเจ็บปวดและอาการอื่น ๆ เช่น หอบ เหนื่อย นอนไม่หลับ ท้องผูก ได้รับการรักษาด้วยยา อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ดูแลด้านจิตใจ ให้กำลังใจ ให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นความวิตกกังวล ความรู้สึกเศร้า ท้อแท้ หมดกำลังใจ ดูแลด้านครอบครัวและสังคม สอนดูแลผู้ป่วยและการดูแลญาติที่ดูแลผู้ป่วย และยังร่วมประสานงานกับทีมสหวิชาชีพอื่น ๆ เช่น นักกายภาพบำบัด แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน นักกิจกรรมบำบัด นักจิตวิทยา เพื่อให้เข้าถึงการรักษาได้อย่างเหมาะสม การดูแลด้านจิตวิญญาณ บริการให้คำปรึกษาแก่ผู้ป่วยทางโทรศัพท์ ทางไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นให้ไปยืมใช้ที่บ้าน เช่น เครื่องผลิตออกซิเจน เตียง ที่นอนลม บริการติดตามเยี่ยมบ้าน โทรเยี่ยมบ้านหลังจำหน่ายอย่างสม่ำเสมอ ราคาค่าห้อง ห้องพิเศษรวม ค่าห้อง บวกค่าอาหาร ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อวัน ห้องพิเศษเดี่ยว ค่าห้องบวกค่าอาหาร ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อวัน ทั้งหมดนี้เป็นการดูแลแบบประคับประคอง โดยจะให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือในด้านจิตใจ สังคมและจิตวิญญาณ